สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว HAYDAY ทุกๆคนนะคะ และสำหรับในคลิปนี้ใครที่ถามเข้ามานะคะว่า ต้นไม้สีชมพู ต้นซากุระ ต้นกุหลาบเอยอะไรเอยที่ถามเข้ามานะคะ แต่ก็เป็นรูปเดียวกันก็คือเจ้าต้นไม้ต้นนี้นะคะว่าเขาเอามาได้ยังไง มีวิธีไหนบ้างที่จะได้มาบ้างนะคะสำหรับในคลิปนี้เรามีคำตอบมาให้นะคะ แต่อันดับแรกนะคะ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าต้น Pink Trumpet Tree นะคะ ก็คือต้น แตรสีชมพูนะคะทุกคนนี่ก็คือชื่อจริงๆของเขานะคะ ไม่ใช่ต้นกุหลาบ ไม่ใช่ต้นซากุระ ไม่ใช่ต้นอื่นๆแต่อย่างใดนะคะ แต่สำหรับในประเทศแต่ละประเทศเนี่ยชื่อมันจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ใน HAYDAY มันชื่อว่าเจ้าต้นแตรสีชมพูนะคะ ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยมาให้แล้วนะคะ และเจ้าต้นนี้เนี่ยจะได้มาก็ต่อเมื่อเขามี โปรโมชั่นหรือมีข้อเสนอในร้านค้ามาให้เท่านั้นนะคะ ไม่มีแจก ไม่มีแถม ไม่มีทำกิจกรรมแลกมาแต่อย่างใดนะคะ ลักษณะนะคะที่ทุกคนถามว่าแล้วมันเป็นยังไง มันเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน นี่ จู่ๆเนี่ยเขาจะโผล่เอามาให้เราเลย ไม่จำเป็นว่าเทศกาลไหนวันไหนไม่สามารถตอบได้เหมือนกันนะคะ ว่าจะได้มาเมื่อไหร่แบบเมื่อไหร่เขาจะเอามาให้นู่นนี่นั่นนะคะ ซึ่งเวลาวันนี้นะคะที่ลงคลิปเนี่ยมีต้นหนึ่งสีม่วงตอนนี้มีประมาณนี้เลยเขาให้เราแบบใช้เพชรซื้อนะคะ ก็มีสำหรับคนอยากได้ต้นนั้นนะคะ สีม่วงโอเคนะ แต่ต้น Pink Trumpet Tree เนี่ย ยังไม่มานะคะทุกคนก็มาตอบคำถามสำหรับคนที่สงสัยว่าเขาเอามาได้ยังไง ซื้อมาได้ยังไง หามาได้ยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเจ้าต้นนี้เนี่ยแทบจะแทน สำหรับแบบ แทนสื่อความหมายของฟาร์มที่รวยนะคะทุกคน เพราะว่ามันไม่มีแจกมีแถมไม่มีอะไรใดๆนะคะ จากข้อมูลที่พี่ได้ดูมานะคะในแบบ HAYDAY เนี่ยเขาบอกอย่างชัดเจนเลยว่ามันไม่มีการแจกไม่มีอะไรนะคะ มีแค่แบบพูดภาษาเราให้เข้าใจง่ายๆ คือมีแค่การใช้เพชรซื้อ เท่านั้นนะคะทุกคนและเวลาไหนบอกไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวมันจะค่อยๆสุ่มมาก็ให้ทุกคนสังเกตดูเอาแล้วกันนะคะ เนี่ยนะคะ129 เพชรได้1ต้น เห็นฟาร์มใหญ่ๆเขามีเป็นร้อยต้น ลองคิดดูว่าเขาต้องเติมเพชรเท่าไหร่ แล้วแบบเข้าใจหรือยังว่า <laughs> ทำไมมันถึงได้ขายฟาร์มแบบ คือฟาร์มเนี่ยมันถึงได้แพงมากๆนะคะทุกคนนี่แหละ เนี่ยแบบนี้นะคะทุกคนนี่ คือส่วนใหญ่เนี่ยให้เราต้นเดียว 200-300 เพชรเลยนะทุกคน และมันไม่ใช่ราคาถูกๆนะเนี่ย อันนี้นะคะเจ้าสีม่วงเนี่ยลำดับสุดท้ายเนี่ยหรือว่าเนี่ยในรูปใหญ่ๆเนี่ยตอนนี้มีนะคะใน HAYDAY ตอนนี้มีย้ำใครมีเพชรหรืออยากได้ต้นนี้เอาไปแลกเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับในคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะไขข้อสงสัยให้กับหลายๆคนที่ได้ถาม เข้ามากันเยอะนะคะ ก็ หวังว่าจะเข้าใจกันตามนี้ แล้วก็ใครอยากได้ก็คอยสอดส่องดูแล้วกันนะคะ ว่าโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยจะมาเมื่อไหร่จะมาให้เราซื้อได้ตอนไหนนะคะ